บรรยากาศดีนะครับนี่ปกติช่วงเช้ามันจะมีหมอกเต็มนะครับ หมอกเต็มอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้เที่ยงแล้วมันก็เลยไม่มีหมอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางลัดไปภูลังกานะครับ ตอนนี้ผมมาจากอำเภอปงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเป็นทางลัด ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางปกติ ทางลัดเนี่ยมันจะล่นระยะเวลาได้ประมาณ 10 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา อันนี้จะเป็นทางลัดนะครับนี่ทางลัดไปดอยภูลังกา ตรงนี้เราก็มาถึงทางแยกแล้วนะครับ นี่ เนี่ย ฝั่งซ้ายนี่ก็คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งปกติมันจะวิ่งออกทางนี้นะครับ อันนี้เราก็มาถึงตรงทางแยกนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นไปจุดชมวิวภูลังกานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นเนี้ย เส้นที่เรามาเนี่ย มันจะเป็นเส้นทางลัดนะครับ ก็ร่นระยะเวลามาประมาณสัก 10 กิโลได้นะครับ 10 กิโลได้ อ๋อ เรามีเพื่อนร่วมทางแล้วนะครับ ไปนู่นแล้ว อันนี้เราก็ถึงจุดชมวิวภูลังกานะครับ บ้านปางมะโอ วันนี้ใกล้ปีใหม่นี่ ตอนนี้คนเยอะนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดู นี่ อันนี้เป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับ นี่ตอนเที่ยง บรรยากาศดีนะครับ นี่ ปกติช่วงเช้ามันจะมีหมอกเต็มนะครับ หมอกเต็มอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้เที่ยงแล้วมันก็เลยไม่มีหมอกนะครับ นี่บรรยากาศ ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงปีใหม่เนี่ยคนเยอะ ช่วงปีใหม่นี่คนเยอะอยู่ นี่ครับ นี่เรามาพร้อมมอเตอร์ไซค์คันนี้เลย อันนู้นไม่ใช่นะครับ อันนู้นไม่ใช่ อันนี้รถเรานะครับคันนี้ ไปได้ทุกที่นะครับ